ใหม่ล่าสุดกับ Honor X เก้า มือถือจอใหญ่สะใจ หกจุดแปดหนึ่ง นิ้ว พร้อมกล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และระบบชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ ในราคาไม่ถึงหมื่น โนเกียเปิดตัวแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดกับ โนเกีย ที สิบ แท็บเล็ตที่มาพร้อมกับหน้าจอกระทัดรัด ลำโพงคู่และรองรับ สี่จี ในราคาเริ่มต้น หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสวัสดีค่ะ นี่คือช่อง NaNa Tech ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและ gadget ค่ะ เปิดราคาในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Honor ค่ะ กับ Honor X เก้า โดยรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับสเปคที่น่าสนใจทางหน้าจอใหญ่เต็มตาถึง หกจุดแปดหนึ่ง นิ้ว พร้อมอัตรา refresh rate ถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ ส่วนสเปคอื่นๆก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายๆ ด้วยแรมที่ให้มาอย่างจุใจ และแน่นอนว่ารองรับ Google Mobile Service ที่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันจาก Google Play ได้แบบครบๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับสเปคเบื้องต้นของ Honor X เก้า ค่ะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น Panel แอล ซี ดี ขนาด หกจุดแปดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด สองพันสามร้อยแปดสิบแปดคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล อัตรา refresh rate สูงสุด เก้าสิบ เฮิรตซ์ ดีไซน์หน้าจอนะคะเป็นแบบ Honor Full View Display โดยขอบจอบางเฉียบเจาะรูกล้องตรงกลางด้านบนทำให้มีพื้นที่จอต่อตัวเครื่องด้านหน้ามากถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งตัวเครื่องจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัม ส่วนสเปคภายในนะคะมาพร้อม ซี พี ยู Snapdragon หกแปดศูนย์ ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรมขนาด หก นาโนเมตร ความเร็วสูงสุด สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Adreno หกหนึ่งศูนย์ แรมขนาดสูงสุด แปด กิกะไบต์นะคะ และรอมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นอกจากนี้นะคะมาพร้อมกับฟีเจอร์ Honor RAM Turbo โดยสามารถยืมรอมมาเติมแรมได้สูงสุดถึง สอง กิกะไบต์ค่ะ รวมแล้วเป็น สิบ กิกะไบต์ ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ที่ครอบทับด้วย Magic ยู ไอ สี่จุดสอง ส่วนแบตเตอรี่มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็วถึง หกสิบหก วัตต์นะคะ โดยระยะเวลาการชาร์จ ศูนย์ถึงแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีค่ะ ในด้านของการถ่ายภาพนะคะ มาพร้อมกล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลักความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนกล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล สำหรับการเชื่อมต่อของ Honor X เก้า รองรับเครือข่าย สี่จี Wi-Fi สอง คลื่นความถี่ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ พร้อมบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง พอร์ตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ ระบบเสียงลำโพงแบบตัวเดียวไม่มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ การวางจำหน่ายของ Honor X เก้า นะคะ จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ โดยมีราคาอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่สำหรับใครที่สั่งจองแบบออนไลน์ผ่านช่องทาง Lazada Shopee และ เจ ดี Central ก่อนวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ จะได้รับไปเลยค่ะ ยู เอส บี C Hub มูลค่ากว่า แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปเลยฟรีๆค่ะ สำหรับข่าวถัดมานะคะเป็นข่าวอัปเดตจากทางแบรนด์โนเกียค่ะ โดยล่าสุด เอช เอ็ม ดี Global เปิดตัว Nokia ที สิบ อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ โดยถือเป็นแท็บเล็ตรุ่นที่ สอง ในซีรีส์ T นะคะ ซึ่งต่อจาก Nokia ที ยี่สิบ ที่วางขายในบ้านเราไปเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งรุ่นใหม่นี้นะคะจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ และตัวเครื่องที่เล็กกว่าเดิมทำให้สามารถพกพาได้สะดวกมากยิ่งขึ้น น้ำหนักเบาลง จับถือสะดวกขึ้นและแน่นอนนะคะ ค่าตัวก็ย่อมเยาลงกว่าเดิมอีกด้วยค่ะสำหรับสเปคเบื้องต้นของ Nokia ที สิบ นะคะมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้ว ความละเอียด แปดร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พิกเซล โดยมีค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิต หน้าจอรองรับเทคโนโลยี วาย วาย แอล วัน ทำให้สามารถรับชม Netflix เต็มความละเอียดของหน้าจอค่ะ ส่วนสเปคภายในนะคะมาพร้อม ซี พี ยู Unisoc ที หกศูนย์หก ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรมขนาด สิบสอง นาโนเมตร ความเร็วสูงสุด หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม พี วัน โดยจะมีแรมให้เลือกซื้อ สอง ขนาดนะคะ ได้แก่รุ่นแรม สาม กิกะไบต์ และ สี่ กิกะไบต์ และรอมขนาด สามสิบสอง และ หกสิบสี่ กิกะไบต์ค่ะ โดย Nokia ที สิบ นะคะทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ที่สามารถอัปเดตไปได้ถึง Android สิบสี่ เลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ตัวเครื่องรองรับทั้ง Google Kids Space ที่เป็นโหมดสำหรับเด็ก และรองรับ Google Entertainment Space อีกด้วยนะคะ ส่วนฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ Nokia ที สิบ นะคะ จะรองรับการทำงานเป็นหน้าจอที่ สอง ขณะเชื่อมต่อกับ พี ซี ค่ะ โดยนอกจากการแสดงผลแล้วยังรองรับการทัชสกรีนในตัวอีกด้วยส่วนกล้องถ่ายภาพของ Nokia ที สิบ นะคะ จะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด แปด ล้านพิกเซลที่รองรับระบบ Auto Focus พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี กล้องหน้าความละเอียด สอง ล้านพิกเซล นอกจากนี้นะคะ ตัวเครื่องมาพร้อมกับลำโพงสตูดิโอที่รองรับเทคโนโลยี โอ ซี โอ Playback ช่วยปรับปรุงคุณภาพเสียงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ตอบโจทย์สำหรับการดูหนังฟังเพลงและดูซีรีส์ต่างๆ ในด้านของแบตเตอรี่นะคะ Nokia ที สิบ มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์และรองรับการเชื่อมต่อ สี่ จี แอล ที อี ในรุ่น สี่ จี แอล ที อี รองรับ Wi-Fi สอง คลื่นความถี่ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ พร้อมบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ สำหรับ Nokia ที สิบ นะคะ จะเริ่มวางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาเป็นที่แรกค่ะ โดยจะจัดส่งสินค้าเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป โดยมีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกพันสองร้อย บาทไทยค่ะ